มาด้วย ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชม รับฟังไลฟ์ สดทางเพจวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน 50 หมู่ 9 ตำบลมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ก็ตามคำเรียกร้อง ที่ นัดกันไว้ว่า 1:30 เราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่องเกล็ดยา เกล็ดองค์ความรู้ภูมิปัญญาหมอโบราณ นะ เตรียมสมุดปากกา ไว้จด เพื่อเป็นประโยชน์ แก่ เราท่านทั้งหลาย เพียงแค่ท่านให้ความสำคัญ ให้ความสนใจก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ภูมิปัญญาของชาติ รากเหง้าของชาติเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ และ ก็ขอเจริญพรไปยัง หมอแพทย์แผนไทยทุกท่านหมอพื้นบ้านทุกท่านตลอดถึงแพทย์พยาบาลทุกโรงพยาบาลให้กำลังใจ ปฏิบัติหน้าที่ทั้ง จุดกลั่นกรองต่างๆทั่วประเทศที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่าน สู้เพื่อประเทศชาติของเราเพื่อจะผ่านพ้นวิกฤตภัยไปได้ ก็ขอเจริญพรทุกๆท่าน ที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอ เราก็จะตกลงว่า3 คืน 3 คืนเราจะพูดถึงเกล็ดภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านวันนี้ตอนที่ 1เกล็ด ภูมิปัญญา สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่ 1เราจะทำทุกๆ3 วัน 1 ตอนทุกๆ3 วัน 1 ตอน ถ้าท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายต้องการให้ทำเกี่ยวกับสมุนไพรโรคอะไร ที่ท่าน ต้องการว่าต้องการองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรเพื่อจะไปดูแลตัว เราครอบครัวของเรา ใน ชีวิตประจำวันหรือ ทำยาเพื่อจะดูแลสุขภาพในครัวเรือน ก็ฝากข้อความไว้ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะ จัดทำเพื่อจะเป็นประโยชน์เตรียมปากกามาแล้วนะเจริญพรทุกท่านนะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านที่ ติดตามกลุ่มไลฟ์สดเพื่อจะฟังสาระดีๆเตรียมปากกาเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใครพร้อมที่จะจดหรือยัง วันนี้จะพูดถึง โรคที่เราท่านทั้งหลายประสบพบเจออยู่มาก ก็คือโรคไมเกรน โรคไมเกรนก็คือบางคนก็ปวดหัวที่ซ้ายบ้าง บางคนก็ปวดหัวซีก ฝาที่ซ้ายหลังบ้างบางก็แล้วกระบาลบ้างท้ายทอยปวดหน้าผากบ้างอาการของ โรคไมเกรน บางคนก็อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ท่ามกลางแสงแดดขับรถอยู่ห้องแอร์นาน จนบางทีปวดหายากินกันเป็นประจำจนยังไม่หายมันปวดไม่ได้หลับไม่ได้นอนปวดหัวไมเกรนมันทรมานเวลาปวดหัว เราจึงทำความเข้าใจก่อนว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่เมื่อเป็นโรคแล้ว เราจะใช้ไทย อย่างไรเพราะเราเป็นคนไทย ที่จะต้อง <coughs> รู้จักการใช้ยา สมุนไพรที่อยู่ใกล้ครัวเรือนอยู่ในที่ชุมชนอยู่ในภูมิประเทศนั้นๆให้เป็นประโยชน์ ประการที่หนึ่งจดไว้เลยนะ ใบบัวบก รู้จักไหมใครไม่รู้จักใบบัวบกมั่ง ใบบัวบก มันมีชื่อเรียกถิ่นตามภาษาถ้าภาษาทางใต้ทางชุมพรเขาเรียกว่าผักแว่น บางคนก็บอกว่ากินแก้ช้ำในออกหักบ้างแต่คืนนี้เราจะพูดถึง วิธีการทำยาเพื่อจะดูแลสุขภาพในการปวดหัว ปวดมาปวดหัวปวดกระบาลทั้งหมดปวดหัว ปวดหัวไม่ใช่ว่าออกหักหลักลอยคอยงานสังขารกรอบไม่ใช่ นะปวดหัวนี่คือสาเหตุไมเกรน หนึ่ง ให้เตรียมใบบัวบก หรือผักแว่นที่เราใช้เป็นผักหนอนในครัวเรือนนั่นแหละตามท้องนาตามทุ่งนาที่มีอยู่ ในสถานที่ ชนบทต่างๆก็คือ ถอนมาทั้งรากทั้งใบทั้งที่มันเป็นเถานั่นแหละถอนมาล้างให้สะอาด ให้ได้ ประมาณ50 กรัม ไม่ใช่กรัมนี้นะ50 กรัมกรอหันอากาศมกรัม ล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยชั่งให้ได้50 กรัม ชั่งให้ได้50 กรัม แล้วก็หั่น ภาษาใต้เขาเรียกว่าขวานภาษากลางเขาเรียกว่าหั่นหั่นหั่นหรือว่าอีกภาษานึงเขาเรียกว่าซอย ซอยเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ พาไปใส่เครื่องปั่น ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ เอาไปใส่ครก ตำ ถ้าในกรณีพาไปใส่เครื่องปั่น ก็ให้ปั่นกับน้ำ1 ลิตร ปั่นกับน้ำ1 ลิตรเสร็จเรียบร้อย นะปั่นเสร็จเรียบร้อยยากับ ใบบัวบกได้1 ลิตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาไปตั้งไฟ พาไปตั้งไฟจนเดือด พาไปตั้งไฟจนเดือด หลังจากนั้นก็ยกลงมาจากเตาไฟ กรองเอาแต่น้ำกรองเอาแต่น้ำเมื่อกรองเอาแต่น้ำเสร็จเรียบร้อย ใช้เกลือสินเธา หรือเกลือแกงที่เป็นที่อยู่ในครัวเรือนเป็นเมล็ดอ่ะรู้จักนะใครไม่รู้จักเกลือมั่ง ถ้าไม่รู้จักเกลือก็ต้องไปสมุทร ไปแม่กลองสมุทรสาคร มีเกลือเยอะใช้เกลือแกงเกลือสินเธาเนี่ย เติมลงไปเล็กน้อยแล้วก็กวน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 อย่าใส่เยอะ ใส่เล็กน้อยเป็นการปรุงรส ใส่เล็กน้อยกวนกวนเสร็จเรียบร้อยจนละลาย พาไปตั้งไฟ ประมาณสัก5 นาที พาไปตั้งไฟ5 นาทีเสร็จร้อย ก็ยกลงมา <coughs> ยกลงมาไว้ให้อุ่นก่อน ถ้ามันยังมีกาก ยังหยาบอยู่ก็ให้กรองกับผ้าขาว กรองกับผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยก็น้ำเนี่ย ก็จะได้น้ำที่ใสสะอาด วิธีการรับประทาน ในการรักษาโรคไมเกรน7 วันชะงักนักแล ก็คือ1รับประทาน1แก้วกาแฟ ตอนเช้า รับประทาน1แก้วกาแฟตอนเช้า ก่อนอาหารเช้าตื่นนอนขึ้นมาก็ ตักใส่แก้วกาแฟ แล้วก็รับประทานนี่ก่อนอาหารตอนเช้า ตอนเย็น ก็1แก้วกาแฟ
ก่อนอาหารเช้าตื่นนอนขึ้นมาก็
แล้วก็ ที่เหลือก็เก็บใส่ภาชนะอาจจะเป็นกระติกน้ำร้อนหรือกา ไม่ให้ใช้ภาชนะที่เป็นอลูมิเนียม แล้วก็เวลาจะกินในวันต่อไปก็ให้อุ่น ให้อุ่นกินอย่างนี้7 วัน เช้า1แก้วกาแฟเย็น1แก้วกาแฟถ้าหากว่ามันหมด เราก็ทำเหมือนกันที่อาตมาว่าก็คือ1ใช้ใบบัวบกหรือผักแว่นผักหนอกที่อยู่ตามท้องนาใกล้ๆบ้านเรา ล้างให้สะอาดชั่ง ให้ได้50 กรัม แล้วก็หั่นบางๆหรือซอยบางๆแล้วก็พาไปปั่นกับน้ำ1 ลิตร แล้วก็พาไปตั้งบนไฟให้เดือด เอายกลงมาเติมเกลือเล็กน้อยแล้วก็กวนกวนกวนแล้วก็พาไปตั้งไฟอีก5 นาทีหลังจากนั้นก็กรองด้วยผ้าขาว เมื่อกรองด้วยผ้าขาวเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้น้ำที่ใสสะอาดรับประทาน ก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟ ก่อนอาหารเย็น1แก้วกาแฟ สรรพคุณ รักษาการปวดหัวไมเกรน ไม่ใช่ปวดหัวเพราะโดนหวย โดนลอตเตอรี่หรือแพ้หวยแพ้ลอตเตอรี่นะโยม แก้ไมเกรนบางคนก็ปวดซี่ขวาบางคนก็ปวดซี่ซ้าย ปวดกินยามาจบทั่วประเทศไทยแล้วหรือว่ากินยามาหลายขนาดแล้ว เพราะฉะนั้น ยานี้เกร็ดยาความรู้ภูมิปัญญา
มีเสียงซ้อนบ้างครับ
ฮะ
มีเสียงซ้อนบ้าง
เสียงซ้อน
เสียงซ้อนจากมือถือ
ไม่เป็นไร ก็ วิธีการ นะประหยัดก็ผ่อนเสียงนิดนึงนะท้อนเนอะ เสียงมันท้อนโยมเดี๋ยวเราแป๊บนึงไอ้ก่อนตอนนี้
กด ลง
ได้ คนที่ดูแล้ว ตอน ภูมิปัญญาเกร็ดความรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่1เราจะออกทุกๆ3คืนวันนี้เป็นวันที่วันพฤหัส ศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เราจะออก เราวันอาทิตย์หน้าเราก็จะออกเรื่อง การใช้ยาสมุนไพรในชีวิตประจำวันอีกคืนนี้นี่คือขนานที่หนึ่ง <coughs> ขนานที่หนึ่ง ขนานที่หนึ่งเกี่ยวกับรักษาไมเกรนเป็นภูมิปัญญาใครที่ได้รับ แล้วจงใช้เป็นประโยชน์ ใช้เป็นประโยชน์แล้วก็บอกต่อคนอื่น แชร์เพื่อเป็นธรรมทาน เพราะว่า ยานี้เป็นเกร็ดภูมิปัญญาของคนโบราณ ที่ทำให้เป็นประโยชน์แก่ ลูกหลาน คนไทยทุกคน ใช้เป็นประโยชน์ตัวเองได้ทำความเข้าใจจดไว้เรียบร้อยแล้วก็แชร์ต่อให้คนอื่นหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ไปได้บุญได้กุศลคนอื่นที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยคนอื่นที่เขาปวดหัวคนอื่นที่เขาเป็นไมเกรนอันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อันที่สอง เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยาก นะอันนี้สองขนาดแล้ว <coughs> อันที่สองก็คือเกี่ยวกับการที่มีบุตรยาก พูดง่ายๆภาษาใต้คือมีลูกยากนะ มีปัญหาเรื่องมีบุตรยากมีปัญหาเรื่องตกขาวแต่ไม่ใช่ตกเตียงนะโยม ถ้าตกเตียงอาจจะนอนละเมอหรือว่านอน พลิกไปพลิกมาแล้วตกเตียง มีปัญหามีบุตรยากตกขาว มดลูกอักเสบ บำรุงเลือด แล้วก็ สุขภาพไม่สมบูรณ์ นะหรือว่า มันอ่อนเพลีย ย้อนใหม่นะขนาดที่สองก็คือมีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก มีปัญหาเรื่องการตกขาวมดลูกอักเสบ บำรุงเลือดและมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่สมบูรณ์คือหมายความว่าทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุของการมีบุตรยาก อันนี้ภูมิปัญญาแก่หมอพื้นบ้าน ที่เขาฝากไว้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านทั้งหมด ทั่วประเทศไทยถือว่าท่านญาติโยมก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการ รับองค์ความรู้ คือหนึ่งเตรียมมาเลยนะเตรียมปากกาจดตัวและโยมที่ฟังอยู่ที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดเนี่ย เสียงสะท้อนมากเลยค่ะ เสียงสะท้อนมาก ได้ยินไหมโยมเสียงสะท้อนมากก็จับอย่างนี้อีก น่าจะจับอย่างนี้ได้นะ
ตอนนี้โอเค
เสียง ไม่ทราบว่าที่อาตมาพูดไปเป็นยังไงบ้างที่ฟังอยู่ทางบ้านโยมตอบกลับมาหน่อยว่า เสียงมันสะท้อนไหมหรือว่า ฟังชัดไหมถ้าฟังไม่ชัดเดี๋ยวจะได้ ทำให้มันชัด ปรับปรุงเสียงสะท้อนก่อนค่ะได้มา เสียงสะท้อนมากเลยค่ะฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวดูก่อนยังได้ยินอยู่ไหมที่นครอ่ะหลายท่านอ่ะ เดี๋ยวรอว่าส่งข่าวมาก่อนว่าเป็นยังไงสะท้อนมากไหม เราข้างหน้าเขายาบางทีก็ ไม่ฟังไม่ดู ส่งเสียงก่อนว่าเป็นยังไงสะท้อนไหมเสียงสะท้อนไหม ทำไมเสียงสะท้อน เอาโยมรายงานหน่อยดิรายงานหน่อยที่เสียงสะท้อนไหมเสียงสะท้อน
ชัดเจนครับ
ชัดเจนหรือยังเขียนชัดเจนหรือยัง
ครับตอนนี้ก็กลับมาตอนนี้ชัดเจนครับ
ชัดเจนแล้วนะทวนใหม่นะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ มีบุตรยาก มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาว มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกอักเสบ บำรุงเลือด มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่งงานมาแล้วเกือบ10 ปี 20 ปีแล้วมีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก ทั้งหญิงทั้งชาย เราไม่พูดถึงเพศที่สาม นะ ชัดแจ๋วแล้วนะโอเคหนึ่งสมุนไพรที่ควรใช้ <coughs> สมุนไพรที่ควรใช้จะไม่ดีก็คือ มะกรูดนะฟังดีมะกรูด บีบน้ำมะกรูด1 แก้วเป๊ก น้ำมะกรูด1 แก้วเป๊กนะจะไม่ดีนะเอาปากกาจดไว้เลย น้ำมะกรูด รู้จักมะกรูดไหม ถ้าใครไม่รู้จักมะกรูดก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแหละคนไทยไม่รู้จักมะกรูดไม่รู้จักมะนาวไม่รู้จักมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโย โหหิ้วถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้ทำยังไงแล้ว บีบน้ำมะกรูด ถ้าจะทำแบบง่ายๆก็คือปอกมะกรูดให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็พาไปบีบน้ำให้ได้1 แก้วเป๊ก นะ บีบน้ำมะกรูดให้ได้1 แก้วเป๊ก แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำมะกรูด 1 แก้วเป๊ก น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา เติมเกลือลงไปเล็กน้อย เกลือแกงเล็กน้อย ทีนี้นี่อยู่ในแก้วเป๊กนะ คือหมายความว่าน้ำมะนาวขอโทษน้ำมะกรูด 1 แก้วเป๊ก น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา เกลือเล็กน้อยเอาแก้วกาแฟมาตั้งมาเลยเทน้ำมะกรูดใส่ลงไปในแก้วเป๊ก น้ำผึ้ง 1 ช้อนชาในแก้วนี้เกลือเล็กน้อยแล้วก็กวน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 ที่เหลือให้เติมน้ำอุ่นลงไปจนได้แก้วกาแฟ ที่เหลือเติมน้ำอุ่นลงไปแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันประมาณได้1แก้วกาแฟ นะ รับประทานวิธีรับประทานขนาดรับประทาน1แก้วกาแฟ กินตอนท้องว่าง วันละ1แก้วกาแฟตอนท้องว่างว่าโยมจะกินช่วงเช้าก็ได้ ช่วงเช้าบางทีไม่ว่างก็ไปกินช่วงเย็นก็ได้ถ้าช่วงเย็นไม่ว่างก็กินในช่วงเช้าก็ได้ นี่คือทำความเข้าใจนะ ใครจดไม่ทัน ใครจดไม่ทันก็เดี๋ยวทวนใหม่ ทวนใหม่ทั้งหมดเลยนะ ตอนภูมิเกร็ดความรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่หนึ่งว่าด้วยเกร็ดยาการรักษาไมเกรนเอาแบบง่ายๆและโยมเข้าใจและเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ต้อง ประสานงานคือหมายความว่าแชร์ให้คนอื่นเขาได้ใช้คนที่อยู่ใกล้บ้านเราคนเพื่อนๆจะได้ใช้ยาให้เป็นประโยชน์ คือเป็นเสียงหนึ่งเป็นแรงผลักดันทำให้ภูมิปัญญาไทยชาติไทยเราหมอแพทย์แผนไทยและหมอภูมิปัญญาจะได้เกิด มีองค์ความรู้ทั่วประเทศชาวบ้านจะได้พึ่งพาอาศัย นะ ยารักษาไมเกรนเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรนต่างๆไมเกรนปวดหัวซ้ายปวดขวากระบาลอะไรก็ตามหรือกับไมเกรนเนี่ยหนึ่ง ใช้ผักแว่นหรือใบบัวบกตามท้องนาล้างให้สะอาดถ้าไม่มีตามท้องนาก็ไปซื้อในตลาดสดล้างให้สะอาดชั่ง50 กรัม หั่นบางๆหั่นหรือว่าฝอยหั่นให้ฝอยแล้วก็พาไปใส่เครื่องปั่นน้ำปั่นปั่นปั่นให้เสร็จเรียบร้อยเอาไปตั้งไฟ เบิร์นภาชนะที่เป็นหม้อสแตนเลส ตั้งไฟจนเดือดยกลงมาเติมเกลือเล็กน้อยเติมเกลือเล็กน้อยเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งไฟอีก5 นาทีแล้วก็ยกลงมา ยกลงมาเสร็จเรียบร้อยก็กรองด้วยผ้าขาว จนน้ำใสแล้ว ให้รับประทาน เช้า1แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าเย็น1แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็น7 วันที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปวดหัวเกี่ยวกับไมเกรนชะงักนักแลหาย ที่เหลือจากการรับประทานก็เก็บไว้ในตู้เย็นถึงเวลาก็พามา แล้วก็รับประทานตามปกติออกจากตู้เย็นตั้งให้มัน หายเย็นก่อนหรือตั้งไฟอุ่นๆแล้วก็รับประทานเช้าเย็นเช้าเย็น7 วัน นี่คือ ชุดที่1 ชุดที่สองเกี่ยวกับการ ผู้หญิงผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับมีบุตรยาก มีปัญหาเรื่องตกขาว มีปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบ มีปัญหาเรื่องเลือดบำรุงเลือด มีปัญหาเรื่องสเปิร์มไม่สมบูรณ์ ทั้งหญิงทั้งชาย ก็ให้ใช้น้ำมะกรูด ปอกผิวมะกรูดนะปอกผิวมะกรูดให้เรียบร้อย แล้วก็บีบน้ำมะกรูดให้ได้1แก้วแป๊ก แล้วก็น้ำผึ้ง1ช้อนชาช้อนชาเล็กๆนะตักน้ำผึ้ง1ช้อนชา ใส่เกลือแกงเกลือสินเธาว์หนึ่งพอประมาณ แล้วก็พาไปผสมในแก้วกาแฟ แล้วก็ที่เหลือใส่น้ำอุ่นแล้วกวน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  ให้กินวันละ1แก้วกาแฟทำแบบนี้ทั้ง น้ำมะกรูดทั้งน้ำผึ้งบวกเกลือ กินวันทำให้ได้1แก้วกาแฟกินก่อน อาหารคือกินก่อนท้องว่าง ถ้าช่วงเช้าว่างก็รับประทานช่วงเช้า ถ้าช่วงเย็นว่างก็กินช่วงเย็น หรือถ้าไม่ว่างช่วงเช้าก็ไปกินช่วงเย็น เลือกเอาว่าจะกิน ช่วงไหน นี่คือ สาระ2ประเด็น ฝากให้กับญาติโยมเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการใช้ องค์ความรู้เกร็ดความรู้เขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเกร็ดยาที่เป็นการใช้และเกิดผลสำฤทธิ์ตั้งแต่โบราณกาลมาตั้งแต่หลวงปู่พันหลวงปู่เจียมหลวงปู่กระจ่างที่ใช้มาแล้วก็ถ่ายทอดสะสมมาสู่อาตมาอาตมาก็ถ่ายทอดสะสมไปให้กับญาติโยม เพื่อให้ภูมิปัญญาของชาติภูมิปัญญาของไทยไม่สูญหาย นี่คือการถ่ายทอดภูมิปัญญาคนระหว่างคนสู่คนระหว่างคนกับธรรมชาติ และระหว่างคนกับเหนือสิ่งธรรมชาติ เพื่อให้การส่งต่ออย่างถูกต้องโยมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลภูมิปัญญาของชาติ เป็นการสืบต่อภูมิปัญญาของชาติ โดยการใช้ยาอย่างถูกต้อง ฝากดูแล1ไลค์1แชร์เพื่อสร้างบุญกุศลและให้ ภูมิปัญญาของชาติคงไว้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานชั่วลูกชั่วหลาน เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ได้ฝากสาระดีๆไว้กับญาติโยม เราจะมาพบกันใหม่ในคืนวันอาทิตย์ คืนวันอาทิตย์เกี่ยวกับการ ใช้เกี่ยวกับการ สาระดีๆเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต จะเอาให้พูดเรื่องอะไร จะให้เอาเกร็ดภูมิปัญญาเรื่องอะไรก็ฝากข้อความมาเดี๋ยวก็จะลำดับความสำคัญว่าในปัจจุบันสังคมของเรา เกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพมากที่สุด บางคนก็บอกว่าดวงตา บางคนก็บอกว่าหู บางคนก็ปวดหลังปวดคอ เราก็จะมีให้ทุก3คืนเราจะมาติดตามกันตั้งแต่ 1 ทุ่ม 30 ทุ่มครึ่งจนถึง2 ทุ่ม นะตอนนี้2 ทุ่มได้ยัง ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ไม่ทันก็กลับไปย้อนดูใหม่ ถ้ามันมีเสียงสะท้อนคือสะท้อนก็คือหมายความว่าเสียงสะท้อนจากญาติโยม เมื่อใช้แล้วทำแล้วกรุณาคอมเมนต์มาบอกด้วย ว่าอาจารย์ ยาที่เกล็ดยาที่ได้รับไปเป็นประโยชน์ และจงเผยแผ่ให้เป็นประโยชน์เป็นธรรมทาน ต่อไปต่อไป พอเรารวมหลายหลายตอน หลายหลายตอน เราก็จะพิมพ์เป็นรูปเล่ม แล้วก็ให้กับคนที่ต้องการ เราจะรวมพิมพ์เป็นรูปเล่ม รูปเล่ม นั่นแหละ แล้วก็แจกจ่ายให้กับญาติโยมเป็นเกร็ดความรู้ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านประจำบ้านโยมทุกๆ ท่านเลย เวลาโยมมีไม่สบายปวดหัวตัวร้อน เวลาโยมมีปัญหา คืนวันอาทิตย์ที่ 26 นี้จะพูดถึงเบาหวาน ยาเบาหวาน รับรอง 30 วันชะงักนักแลหาย นี่คือเราไม่ได้อวดอ้าง แต่สรรพคุณสมุนไพรไทยเรารู้อยู่นะ วันอาทิตย์ที่ 26 เราจะมาไลฟ์สด 1 ทุ่ม 30 เกี่ยวกับยาเบาหวานนะ ตอนนี้เรียกร้องมามากเลยว่า อาจารย์ขอยาเบาหวานบ้างนะ ยาเบาหวานคือคืนหนึ่งทุก 3 คืนเราจะบอกสองตอน ก็คือตอนที่ 1 จะมีสองชนิด วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 นะ นี่วันนี้ตอนที่ 1 เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเป็นร้อยๆ ตอน ทีนี้เมื่อจบเป็นร้อยๆ ตอนโยมก็สามารถมีรูปเล่มและเวลาโยมมีปัญหาอะไรโยมก็เปิดเอามาใช้มาทำให้เป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าเป็นหมอ ทุกคนกลับมาเป็นหมอดูแลสุขภาพด้วยตนเอง แล้วเราจะไม่เสียดุลการค้า เราจะได้กลับมาใช้ภูมิปัญญาของชาติอย่างถูกต้องในค่ำคืนนี้ ก็ขอเจริญพร ขอบคุณญาติโยมทุกท่านที่เข้ามาดู มาไลค์ มาแชร์ เพื่อเป็นบุญกุศล เราได้มาร่วมสร้างบุญกุศลร่วมกัน เพื่อสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาของชาติไปสู่ลูกสู่หลานสู่เหลนของเราทุกๆ ท่าน เพื่อให้ชาติไทยเรามีคลังยา เป็นคลังยาของโลก เป็นคลังยาของประเทศที่อยู่ในครัวเรือนของเราท่านทั้งหลาย ก็ขอเจริญพร ทีนี้ก็ขอฝากสาระไว้แก่ทุกๆ ท่าน ในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรเพียงเท่านี้